ที่เห็นผิดปกติก็คือ มันเขาเรียกว่าอะไรครับมันขาด การ ความเชื่อมโยงหรือว่าความชัดเจน เรียกว่าปกติแล้วมันก็จะตามลำดับนะครับเช่นจะปลดเจ้าหน้าวัดเนี่ยเจ้าหน้าภาคก็ ที่เคยชินเนี่ยคือถ้าจะปลดจังหวัดก็ควรจะต้อง ยกท่านขึ้นเป็นกิตติมศักดิ์ หรือเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนั้นนะครับที่เคยเห็น แต่ครั้งเนี้ยยกตัวอย่างเช่นจะปลดเจ้าหน้าวัดเนี่ยอยู่ๆก็บอกว่าถอดถอน อย่างเช่น3ตำแหน่งนั้นนะครับมันก็คือมันก็เลยทำให้
ครับ
เป็นคำถามว่า คือถ้าคนทั่วไปมองเนี่ยนะครับถ้าคนถูกถอดถ้าคือผู้ที่มีตำแหน่งและถูกถอดถอนเนี่ยต้องมีความผิด
ครับ
คำถามคือความผิดอะไรนะครับนั่นนะครับ
อืม
ส่วนตัวผมอยากจะตัดประเด็นมสนะครับเพราะมสเนี่ยเป็นเรื่องของการรับทราบ บั้นปลายแต่ต้องดูน่าจะดูแค่เจ้าหน้าภาคหนึ่งกับดูแค่สมเด็จหนกลางว่า ใคร สั่งใคร หรือว่าใครลงมือทำในเรื่องการปลดนะครับอันนี้ผมโฟกัสให้เหลืออยู่เท่านี้แล้วก็
อืม
แต่ในเคสปทุมธานีเนี่ยสิ่งที่จะต้องตั้งคำถามบูมแมลงกลับไปก็คือที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านพุทธศาสนา คือนาย
ครับ
พงษ์พันตำรวจเอกอะไรพงษ์พันธ์ความเสน่ห์นั่นนะครับ
ครับครับ
หรือพันตำรวจโทไม่แน่ใจนะครับโทษทีข้อมูลอาจจะไม่แม่นยำแต่ก็คือเพราะว่ามันที่ว่าน่าสงสัยในเรื่องของบทบาทพงษ์พันธ์ความเสน่ห์ก็คือ
ครับ
ณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักพุทธเนี่ยวันที่30กันยาเขาก็พ้นตำแหน่งพอดีก็เลยไม่รู้จะไปถามผอ.สำนักพุทธยังไงนะครับแต่ก็เป็นอันทราบกันในวงการนะว่าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านพุทธศาสนาก็คือ อดีตผอ.นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่จะต้องตอบบูมแรงเนี่ยก็น่าจะแค่3นะครับคงอันนี้ผมโฟกัสว่าไม่เกี่ยวกับมหาเถรสมาคมทั้งหมด
อืม
ถ้าในความเห็นต่างก็คือก็คงจะต้องถามตรงที่เจ้าหน้าภาคหนึ่งก่อนนะครับถ้าเจ้าคณะภาคหนึ่ง อ้างว่าถูกสมเด็จหนกลาง สั่งให้ปลดก็ต้องถามตรงที่เจ้าคณะใหญ่หนกลาง แต่ถ้าถาม ได้โยนกันเป็นเรียกว่าเป็นศาลเจ้ากลับมาที่สำนักพุทธนะครับต้องใช้สิทธิทางศาลปกครองเท่านั้นนะครับศาลทุจริตนะครับในกรณีที่เรียกว่ามาตรา157ก็เหมือนกรณีว่านายกรัฐมนตรีและอดีตผู้ บังคับการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อ๋อ
ถูกรองผบ.ตร.คือพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตา
ครับ
ก็ไม่รู้จะ ขอความเป็นธรรมจากไหนสุดท้ายก็ต้อง ใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับใช้สิทธิ์ ซึ่งศาลปกครองก็เพิ่งตัดสินเมื่อ30 กันยายนในวันเดียวกันว่าที่นายกนำโปรดเกล้าลงราชกิจจานุเบกษาก็ดีที่ผบ.ตร.ทำเรื่องก็ดี ล้วนไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คงจะต้อง แม้ว่าจะไม่เคยในอดีตไม่เคยปรากฏว่าเจ้าหน้าภาคหรือว่าเจ้าหน้าใหญ่หนกลาง ถูก ฟ้องนะครับ ในปกครอง
ครับ
แต่ก็ ในทางปฏิบัติคือเจ้าจังหวัดแล้วก็ บางจังหวัดเนี่ยก็เริ่มถูกใช้สิทธิทางกฎหมายนะครับ
ครับ
เพราะไม่รู้จะขอความเป็นธรรมจากใครเอางี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามันจะขอความเป็นธรรมเสียเวลาเราก็ใช้สิทธิทางการปกครองเท่านั้นเองซึ่งหลวงพ่อเปี๊ยกจบนิติศาสตร์บัณฑิตก็เชื่อว่าถ้าถามครูบาอาจารย์ท่านได้นะครับใช้สิทธิ์ยังไง
อืม ครับ
ถ้าถามผมคือเมื่อจะปลดเนี่ยอันนี้โดยหลักการเลยคือมันจะต้องบอกเหตุผลในการถอดถอนครับไม่ใช่อยู่ๆก็จะรอรับถอนเหมือนที่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เขาก็ร้องเรียนเหมือนที่เป็นผมจังหวัดนครศรีธรรมราชไอ้นั่นหนักกว่าเลยนั่นก็คือถูกตั้งซ้อนนะครับโดยที่ตัวก็ยัง ไม่ได้ถูกปลดนะครับไม่มีคำสั่งปลดแต่พอถามไปเชิงลึกอ้าวเป็นเรื่องเจ้าคณะภาค 16 นะครับนครศรีธรรมราช เชื่อว่าหลวงพ่อน่าจะต้องทางนั้นแต่ถ้าดีๆคือหลวงพ่อน่าจะระแคะระคายอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะ ปลดหลวงพ่อนะครับขนาดผมค่อนข้างไกลผมยังรู้เรื่องเลยนะครับยังรู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยจะถูกปลดนะครับแต่ก็ไม่คิดว่า จะกลายเป็นข่าวลือจะกลายเป็นข่าวจริงนะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามีทางที่คุยก็ ภาคหนึ่งหนกลางหลวงพ่อคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าถามผมอยากให้ใช้เมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
คือแต่ถ้า มันอะไรไม่สามารถจะนั่นได้ก็ต้องใช้สิทธิ์ทาง ศาลปกครองนะครับหรือศาลทุจริต ก็บอกว่านี่แหละครับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม มีครับมีเยอะเลยตอนนี้เท่าที่ร้องเรียนมาหนึ่งจังหวัดในเขตภาคกลางนะครับแต่ดูเหมือนว่าผู้ที่
ครับ
ท่านเจ้าคุณที่ท่านเสียสิทธิเนี่ยท่านบอกว่าเจ้าหน้าภาคบอกท่านตรงๆเลยว่าเจ้าหน้าภาคเลือกท่านเจ้าคุณนั้นนะแต่ปรากฏว่า สูงกว่านั้น เรียกว่าเจาะจงตัวมาเลยเจ้าพระครูขึ้นนะครับคือการคุยกันนะครับซึ่งท่านก็ช้ำใจก็เสียใจก็แน่นอนนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นเต็งหนึ่งนะครับในจังหวัดภาคกลางนะครับซึ่งลูกศิษย์ท่านก็รู้สึกยอมรับไม่ได้ก็ จะเรียกว่า ก็คงจะเรียกว่าคงก็มีปฏิกิริยานะครับก็ถือได้ว่ามันกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยอย่างเป็นเจ้าคุณกับพระครูแต่อยู่ๆอะไรนะครับผู้มีอำนาจเหนือเจ้าหน้าภาค
ครับ อืม
ไป เจาะจงเอาพระครู เพราะว่า ด้วยเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ครับครับ
คือมันเหมือนกับที่ผมจะพูดอุปมาอุปไมยเนี่ยตอนนี้มันเหมือนประเทศเกาหลีเหนือประมาณนั้นนะครับ มันดูแล้วมันไม่ใช่ดูแล้วนะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกกับตัวผมรับแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ที่อ้างว่า เห็นชอบโดยพระราชดำริเนี่ยมันก็ต้องคำถามว่า
ครับ
ในหลวงเห็นชอบจริงหรือไม่เพราะว่ามันมีหลายกรณีนะครับเช่นในมหาวิทยาลัยเนี่ยไปขอตำแหน่งศาสตราจารย์โปรดเกล้าสภามหาวิทยาลัยผ่านปรากฏว่าพอไปถามรัฐมนตรี มันไม่มีความชอบธรรมที่จะให้โปรดเกล้าผมกับทีมก็ระงับยับยั้งเอาไว้นะครับว่าจะไปเสนอให้ระคายเรื่องพระยุคลบาทนะครับแล้วก็เทียบเคียงได้กับนายตำรวจที่ว่าเนี่ยนะครับที่นายกรัฐมนตรีไม่เคยแพ้ก็แพ้แล้วก็ผบ.ตร.ทั้งที่ล่าสุดก็เป็นรองราชเลขาธิการสำนักพระราชวังนะครับ
อืม
ผบ.ตร.ก็แพ้คดีนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่าในหลวงท่านมีน้ำพระทัยกว้างขวางและถ้าใครอะไรนะครับไม่ตรงไปตรงมาก็ต้องรับผลกรรมของตัวเองปรากฏด้วยกรรมตัวเองนะครับ ถ้าตัวผมมองว่าพระเนี่ยเมื่อท่านบวชเข้ามาท่านต้องมีโฟกัสอยู่สองเรื่องว่าท่านจะไปทางปริยัติหรือว่าไปทางปฏิบัตินะครับท่านเลือกเอาแต่ถ้าพระพุทธเจ้าท่านกำหนดทางเดินให้เนี่ยก็คือถ้าอายุน้อยๆก็ให้เราเรียนปริยัติเป็นเรียนบาลีแปลพระไตรปิฎกอรรถกถาเพื่อรักษาพุทธวจนะนะครับแต่ถ้าอายุมากสมองไม่ไหวพระพุทธเจ้าก็ให้ปฏิบัติกรรมฐาน
ครับ
เช่นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นต้นเช่นสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นต้นอะไรนั้นนะครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยถ้าเรื่องยศศักดิ์ถามว่า มันถ้าถามผมนะครับ ก็เป็นเครื่องมือการจัดการองค์กรอย่างหนึ่งที่คณะสงฆ์พึงมี
อืม
แต่ต้องได้รับการ ใช้โดยที่ไม่ใช้อำนาจเกินขอบเขต นะครับแค่นั้นเองครับมันแค่นั้นถ้าถามผมว่ายังจำเป็นในการปกครองนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูในต่างประเทศและหลายประเทศถ้าไม่มีระบบคณะสงฆ์เนี่ยนิกายมันจะแตกไปเรื่อยๆเช่นพม่าก็18นิกายเป็นอย่างน้อยนะครับเช่นนะครับไม่ผมว่ามันจำเป็นเช่นเหมือนกับบ้านเมืองต้องมีผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
อืม อืม ครับ
อะไรนะครับนายกเทศมนตรี
ครับ
รองผู้ว่าการจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดคือมันยังจะต้องมีงานเขาเรียกว่าผมใช้คำว่างานเอกสารหรือว่างานบริหารงานธุรการพวกนี้นะครับมันต้องมีครับ
ครับ ครับ
ถ้าจะให้กลับไปสู่ระบบที่ไม่มีสมณศักดิ์ มันจะบริหารองค์กรไม่ได้ถ้าถามผมนะในแบบยุคองค์กรสมัยใหม่นะครับเพราะว่าเราจะให้เหมือนสมัยพระพุทธเจ้าไม่ได้นะสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเดินทุกวันเดินทุกวันและท่านก็
อืม ครับ
ท่านก็เขาเรียกว่าอะไรนะครับศาสนายังไม่มั่นคงนะครับแต่ถ้าในยุคนี้ศาสนามั่นคง
ครับ
ฉะนั้นผมว่าสมณศักดิ์ยังเป็นสิ่งจำเป็นแต่ต้องให้ใช้อำนาจในขอบเขตที่มีนะครับ กรณีอย่างนี้ผมมองว่าอาจจะไม่มีสานุศิษย์ที่เข้มข้นนะครับถึงขนาดเอหิปัสสิโกผมมองนะครับ
ครับ
แต่เคสนี้ก็คงจะเป็น แต่มันเกิดกระแสกระเพื่อมในวงกว้างถ้าจะมีก็น่าจะมีที่กาฬสินธุ์นะครับเพราะว่าที่กาฬสินธุ์นี่ค่อนข้างจะ
อืม
เรียกว่า ปะทุขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง ถ้าถามว่าจะเหมือนเอหิปัสสิโกไหมผมว่าแต่ ผมว่าหลวงพ่อเปี๊ยกท่านไม่น่าจะเป็น แบบนั้นนะครับหลวงพ่อเปี๊ยกท่านเป็นพระผู้ใหญ่และท่านก็รักษา อะไรพระพุทธศาสนาและตัวท่านเองก็ ระมัดระวังตัว
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็อย่างที่ผมพูดนะครับโชคร้ายนายทังแค่นั้นนะครับ เอาแน่ควรนะครับอันนี้ควรแต่ถ้ายื่นตรงเลยผมแนะนำยื่นเจ้าหน้าภาคหนึ่งกับยื่นเจ้าหน้าใหญ่หนกลางเลยแล้ว ผมว่าตรงนี้จะตอบโจทย์ได้เลยนะครับถ้าไปยื่นทางโน้นเนี่ยมันเสียเวลาคือทางโน้นก็ต้องถามไปมหาเถรสมาคมกว่าจะได้คำตอบก็คง3 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับยื่น ถ้าไปยื่นอะไรครับเจ้าหน้าใหญ่หนกลางกับยื่นเจ้าหน้าภาคหนึ่งเนี่ยคำตอบก็จะชัดเจนโดยเฉพาะเจ้าหน้าภาคหนึ่งนะครับต้องตอบเจ้าหน้าภาคเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้านายตรงของหลวงพ่อเปี๊ยกนะครับมีกรณีนะครับเจ้าหน้าภาคห้าโดยปลดโดยไม่เป็นธรรมสุดท้ายพอสอบสวนมหาเถรสมาคมปลดเจ้าหน้าภาคห้าที่ภาคห้าลองถามดูนะครับภาคห้าลองถามใครที่อยู่ในเขตภาคห้าดู
ฮะ อืม ฮะ